ประกาศประกาศขอให้ชาวบ้านที่ไม่มีอาวุธและไม่มีงานทำไปรวมตัวกันที่หลังบ้านของผู้นำชุมชนด้วยทางผู้นำชุมชนมีข่าวสำคัญจะแจ้งให้ทราบขอให้ทุกคนไปรวมตัวกันเดี๋ยวนี้
โอเคผู้ใหญ่บ้านมีข่าวอะไรแจ้งให้ทราบเนอะถึงเรียกคนไปชุมนุมแบบนี้เดี๋ยวเราไปรับฟังข่าวสารเลยดีกว่าเอาละครับนี่คือหมู่บ้านที่ผมเนี่ยได้อาศัยอยู่นะครับเป็นชุมชนของคนรอดชีวิตรอดชีวิตจากอะไรรอดจากซอมบี้นะครับผมเธอเธอสวัสดี เราเพิ่งมาใหม่อ่ะฝากตัวด้วยนะเธอจะไปฟังคำปราศัยงั้นเหรอโอ้อยากนะ <laughs> โอเคครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันดีกว่านำเลยเราไม่ค่อยรู้ทางอะนะ เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Zombie War ในตอนที่สามนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาชีวิตรอดในโลกแห่งซอมบี้ต่อนะครับหลังจากห่างหายไปนานฮะมาเราจะไปรับฟังข่าวสารจากผู้ใหญ่บ้านก่อนครับนี่คืออันดับแรกของภารกิจในวันนี้และต่อไปเนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรต้องจับตาดูครับไปเดินต้อยต้อยตามเธอไป จุดภารกิจถึงแล้วอ่ามีคนมารวมตัวกันเยอะมากๆครับผมน่าจะมีข่าวสำคัญนะครับคนเยอะขนาดนี้ เอาละในเมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้วเราจะเข้าประเด็นสำคัญเลยก็แล้วกันนะประเด็นก็คือเสบียงอาหารของหมู่บ้านเราเหลือกินอีกแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นซึ่งเราจำเป็นจะต้องออกไปหาอาหารเพิ่มณละแวกใกล้เคียงมีใครจะอาสาไหมในที่นี้ เฮลิคอปเตอร์เสียการควบคุมเออ เราจะเอาไว้ไม่อยู่แล้วจับเอาไว้ยึดเอาไว้ให้มัน โอ้พระเจ้าช่วยด้วย เครื่องเราจะตกในอีกไม่ช้า นี่เคยยกไม่ขึ้นเลย โอเค เตรียมรับแรงกระแทกได้ เราเครื่องไม่อยู่แล้ว จับเอาไว้มัน ดูเหมือนงานจะเข้านะมีใครอาสาไหมอืมสองคนก็ยังดีรับฟังภารกิจเลยก็แล้วกันนะภารกิจคือหนึ่งค้นหาอาหารในหมู่บ้านตกสำรวจสองตรวจสอบหอตกและสามเอาชีวิตรอดกลับมาให้ได้แต่ก่อนไปไปเบิกอาวุธจากไมค์และไปเอารถจากเควินภารกิจก็มีตามนี้เมื่อรับทราบแล้วก็ let's go ได้เลยไปเอาละครับภารกิจของเรามาแล้วไปตรวจสอบหมู่บ้านที่ยังไม่เคยมีใครตรวจสอบมาก่อนเพื่อหาอาหารให้กับหมู่บ้านนี้นะครับรวมถึงการไปตรวจสอบหอตกด้วยโอ้โห ดูซิว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรบ้างนี่ครับเราจะไปกับเธอคนนี้แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไปเบิกของก่อนนะคลังแสงของหมู่บ้านครับดูซิว่า เอ็น พี ซี เนี่ยจะจัดอะไรให้กับเราบ้างนะครับแต่หมู่บ้านนี้ยากจนครับไม่ค่อยมีของดีๆหรอกนะฮะเราก็ต้องคุยก่อน มีคนอยู่ไหมเนี่ย อ๋อหวัดดีไหมเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านให้ฉันมาเบิกของอ่ะนายจัดให้หน่อยซิว่าฉันเหมาะกับอะไรโอเคนะ Let's go เอาล่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้ของเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีหมวกกระเป๋าแล้วก็ปืนส่วนสาวน้อยข้างๆผมเนี่ยก็จะมีกระเป๋ากับปืน เอ เค นะฮะตามนั้นเราจะเอากระเป๋าพวกเนี้ยไปใส่ของที่เราไปหาในหมู่บ้านกันนะครับมา เรารีบไปที่รถก่อนดีกว่าตอนนี้เดี๋ยวไปเอารถที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยได้บอกเอาไว้ ตามคำสั่งครับแล้วเราจะเอารถออกไป รถที่ใช้ในการเดินทางครับขาไปขากลับ นี่ไงซ้ายมือซ้ายมือ ทางซ้าย รถของเควินหวัดดีเควิน ผู้ใหญ่บ้านให้ไม่เอารถอ่ะนะขอยืมหน่อยละกัน มาขึ้นเลยไป อีกคนหนึ่งขึ้นมาเลยมายัง ไปเลยครับความหวังของหมู่บ้านออกเดินทางไปหาเสบียงอาหารแล้วฮะ หมู่บ้านจะรอดไหมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราเลยครับผม ลาก่อนเพื่อนเดี๋ยวจะรีบไปรีบกลับนะ วิ่งตามเส้นทางไปเลยระหว่างทางขับไปเราก็ดูแผนที่ครับแผนที่เนี่ยเป้าหมายเป็น mark แดงนะครับจุดนี้ หมู่บ้านตรงนี้เลยครับที่เราต้องไป มา เราไปดีกว่าเพื่อความชัวร์ครับต้องถามคนข้างๆว่าใช่ไหมถ้าใช่จงยักหน้า ใช่ไหม <laughs> ยิ้ม <laughs> มียิ้มเจือนๆด้วยนะ โอเคครับผมตามทางฮะถ้าไม่ผิดเนี่ยก็ตรงไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี้ ก็คงใช่เลยนะครับแล้วเราก็ตรงยาวไปตามทางนี้ไปเรื่อยๆฮะมันจะมีพื้นที่ตกสำรวจอยู่จุดหนึ่งอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขับรถผ่านไปแล้วกันนะครับเป็นทางผ่านพอดีเลยเดี๋ยวเราก็ลองเช็คดูว่าที่นั่นเนี่ยมีอะไรหรือเปล่านะครับเผื่อมีของให้หยิบฉกไงต้องบอกก่อนว่าโลกแห่งนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่กลุ่มคนดีกับซอมบี้นะครับยังมีพวกคนเลวอย่างเช่นพวกโจรด้วยพวกทหารแบบนี้พวกองค์กรต่างๆอีกมากมายฮะซึ่งเราเนี่ยจะต้องเจอพวกเขาแน่ในอนาคตครับซ้ายหรือขวาเนี่ยเอ่อต้องถามคนข้างๆครับหันขวาคือใช่หันซ้ายคือไม่ใช่ อ่าหันขวาคือใช่ครับโอเคครับก็ตามทางไปครับ อันนี้นี่ไงซากปรักหักพังครับพื้นที่ตกสำรวจเดี๋ยวลองขับรถผ่านเช็คดูแล้วกันนะครับว่ามีอะไรไหม
เฮ้ยมีคนมาวะยิง
เราถูกยิง ลงมาจากรถก่อนเร็วๆเข้าโอ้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 โหโอ้โห บ้าเอ้ย กำแพงจะพังเอา คุณผู้ชมฮะ เราเจอโจรว่ะ กลุ่มคนไม่หวังดีฮะมันดักซุ่มโจมตีเรา โอ้โหแบบนี้ แย่แน่ๆสหายผมกำลังต่อสู้อยู่เนี่ย โอ้โหเธอยิงอย่างเท่เลยว่ะแบบไม่กลัวตายด้วย แจ๋ว คือคุณผู้ชมฮะไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าเราจะมาเจออะไรแบบนี้ข้างหน้ามีคนครับ เอาแล้วเอาแล้ว reload โจรโจรโจร ถ้ามีโจรแบบนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมีพวกลูกน้องหัวหน้าโจรชัวร์เลยมันต้องมีเป็นของคู่กัน และไม่แน่ว่า ของของพวกลังโจรเนี่ยอาจจะมีอะไร drop ดีๆก็ได้นะครับ โอเค เธอ เธอว่ามีโจรอีกไหมอะพยักหน้าโชว์หน่อยนี่ มีอีกปะ <laughs> เยอะเยอะ ตามฉันมา เราต้องผ่านไปให้ได้อะถ้าเราตายที่นี่เนี่ยคนหมู่บ้าน ก็ไม่มีอะไรกินอะ ระวังด้วยนะเธอออกไปยิงก่อนเลยเดี๋ยวฉันคุ้มกันหลังให้ เช็คหลังไว้เผื่อมีพวกหลังเข้านะครับ ข้างบนค่อนข้างจะเคลียร์อยู่เหมือนกัน ด้านหน้าทางซ้ายๆไม่เห็นอะไรนะ โอ้แย่ กระสุนหมดเหรอ โอ้โหคุณผู้ชม คือกระสุนเนี่ยเรามีค่อนข้างจะจำกัดนะครับต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยเราจะยิงมั่วซั่วซุ่มซ่ามโซเซไม่ได้นะครับ ถ้าเรายิงมั่วซั่วเนี่ย มันก็ จะไม่มีพอใช้ในอนาคต ข้างหน้ามีคน เพื่อนเรายิงแบบบ้าคลั่งอยู่เลยครับ ยิงต่อไปเพื่อนยิงต่อไป ยิงต่อไปเรื่อยๆผมพยายามหามุมอยู่ผมไม่อยากถูกยิงนะครับถ้าผมถูกยิงเนี่ยผมจะไม่มีผ้าพันแผลในการพันเลือด <laughs> เอาละเธอเคลื่อนที่ตามเรามา ค่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะนำไปเองเฮ้ยข้างหน้ามีคน ว้าว ตรงรถอะเธอ ตรงรถเลยเธอ reload รถไอเสื้อเหลืองน่าจะเสียชีวิตแล้วนะครับ เออเธอเดี๋ยวเธอวิ่งไปตรงกำแพงไม้ก่อน นำเลยเดี๋ยวเราคุ้มกันให้ ยิงคุ้มกันยิงคุ้มกัน เดี๋ยวเราจะวิ่งไปนะเธอยิงคุ้มกันด้วย ปะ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 ไปแล้ว เฮ้ยไอ้พวกโจร อย่ายิงมานะเว้ยให้วิ่งก่อน โอเคเราไม่รู้ว่าพวกโจรเนี่ยจะมีอีกหรือเปล่านะครับมันซุ่มซ่อนอยู่ไหมเราต้องไปเช็คให้แน่ใจตามล่าเลยแล้วกันวะอ้าว โอ้โห กูจะ อะไรวะเนี่ย เปิดคลิปมายังไม่ทันอะไรเลยฮะ แล้วก็มาแจ็คพอตซะแล้วเหรอ โดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าด้วยเห็นมันก็มีคนตายอยู่นะ น่าจะตายเยอะพอควรเอ้ยเอ่อตรงรถมีคนนอนอยู่เดี๋ยวเราจัดการเองก็แล้วกันวะเอาละ เรียบร้อยเธอ อ่าเธอไปเช็คตรงรถก่อนเลยเดี๋ยวเราตามไป ระวังซ้ายและขวาให้ดีๆ อ้าวยังไม่ตายเอาเธอยิงรถทำไมอ่ะ <laughs> เผื่อรถใช้ได้โธ่ โอ้แบบนี้แย่หน่อย ในเต็นท์ อืมเต็นท์ มีแคมป์ไฟของพวกโจรนะครับเฮ้ยเสียงโจรเธอระวังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอซุ่มไว้ก่อน เดี๋ยวเราหามุมใหม่ในการเช็คแป๊บหนึ่ง แต่โดยรอบอะโดยรวมตอนนี้เคลียร์ละ เมื่อกี้มีเสียงโจร นั่นไงเจอละ โอเคเคลียร์เรียบร้อยเคลียร์บัณฑิต ว้าวโอ้โหคุณผู้ชมฮะ <laughs> พื้นที่นี้เคลียร์แล้วนะครับ เจอโจรเฉยเธอลื้อของเลยดึงของเลยว่าจะเอาอะไรบ้างหลักๆก็กระสุนน่ะ พวกอันนี้ไงเราเจออาหารเดี๋ยวเอาอาหารพวกนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห ในต้งในเต็นท์แบบนี้ลื้อเลยเช็ค inventory โจรก่อนว่าโจรมีอะไรเด็ดๆไหม มีของมีของโจรไม่ค่อยมีของเท่าไหร่เดี๋ยวว่าในตัวนี้ เดี๋ยวขอเวลา loot ของสักแป๊บแล้วกันนะครับ เฮ้ยเธอซอมบี้มาหลังหลังหลัง เอาเลย ซอมบี้เข้าครับผม ว้าว มาจากไหนดีกว่าซอมบี้ <laughs> สงสัยได้ยินเสียงปืนนะครับมันตามเสียงปืนมา เธอมาอีกว่ะเธอ เธอยิงเลย โห นี่ครับอย่างที่บอกไปนอกจากซอมบี้แล้วมีโจรอีกนอกจากโจรมีซอมบี้ มาเรื่อยๆเฮ้ยเธอเหมือนด้านหน้ามีกลุ่มควันอะไรบางอย่างนะ เอ่ออาจจะเป็นควันของฮอตกก็ได้อะ เธอตามเรามาติดๆแล้วกัน เราจะนำเธอไป โหซอมบี้เดินมาเป็นฝูงเลยครับยกใหญ่ เจอแล้ว เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ค่อยไปต่อ ค่อนข้างที่จะมีจำนวนเยอะมากประมาณหนึ่งเลยนะ แต่กลุ่มนี้กลุ่มนี้มันเดินช้าไปหน่อย อ้าวเธอโอ้โหใส่แม็กสีส้มกับปืนเขียวอะโคตรเท่เลย <laughs> หญิงแกร่ง สองพันยี่สิบเอ็ด reload มา ไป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  เราต้องตามทางเลยครับเนี่ย ยาวๆไปยาวไป ว่าจะโดของจากโจรตอนแรกไม่เอาแล้วฮะไปดีกว่าไม่รู้ว่าตอนเอาของจากโจรเนี่ยซอมบี้จะมาเยอะขนาดนี้ <laughs> ถ้าเรารู้ๆอยู่มันซอมบี้มาตบหลังนี่จบเลยในชีวิต โดนซอมบี้ฆ่ากลายเป็นซอมบี้อีก ระวังด้านด้านหน้าอีกสี่ตัวเหรอ มาจากไหนอ่ะ ทิศทางควันเหรอวะ เสียงปืนเรามันลั่นขนาดนั้นเลยไง เข้าเลยเธอ จัดการเสื้อขาวเลยมอบให้เลยน่ะด้านหน้า ฆ่ามัน โอ้โหสุดยอดปะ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  ตามฉันมา <laughs> โอ้โห เฮ้ยแต่กรุ๊ปโจรเนี่ยต้องบอกว่าผม ไม่รู้ว่าก่อนมันอยู่นี่นะครับเห็นแผนที่เขียนว่าอันโนไว้ พอมาเช็คจริงๆเนี่ยก็กลายเป็นดงซอมบี้ซะงั้นแต่ไอ้ซอมบี้เนี่ยพอจะรู้ได้ได้ยินเสียงปืนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกมหรือหนังนะครับเมื่อได้ยินเสียงปืนเนี่ยมันดังมันก็ต้องตามเสียงปืนมาใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่โจรเนี่ยเซอร์ไพรส์มากเลยครับ เอาละ เราตามควันไปแล้วกันนะครับ ควันเนี่ยคงจะเป็นควันจากเอ่อฮอตก คิดว่านะ รถที่เราเอามาจากหมู่บ้านอ่ะพังแล้วนะครับ สถานะเครื่องยนต์ตอนก่อนจากลงมันขึ้นว่าแดงหมดเลย แสดงว่า <laughs> ขับต่อไม่ได้นะฮะ รถโจรก็แม่หญิงคนนี้ยิงสล้อดังแฟ่เลย <laughs> เดินเท้าฮะ ไม่รู้ว่าด้านหน้าจะมีอะไรอีกหรือเปล่า เดี๋ยวไปค้นหาแล้วกัน เอาละ เรากำลังเข้าป่าวะ ในป่าอาจมีซอมบี้ด้วยนะ ระวังด้วย เช็คป่า เช็คป่า ทางซ้ายเป็นจุดค่อนข้างจะโล่งมากนะครับ ไม่ค่อยพบมีอะไร สัญญาณควันจากจุดนี้ เอ่อ ไม่เห็นแล้วครับ หายไปไหนไม่ทราบได้ แต่ล่าสุดเนี่ย ก็คงจะมาจากทางทิศที่เรากำลังมุ่งหน้าไปนี่แหละคุณผู้ชมฮะ เอ่อ ด้านหน้ามีแอ่งน้ำ เออ โอเค เดี๋ยวเธอ เธอ เธอ เดี๋ยวเราจะไปพักเติมน้ำก่อนก็ได้ ไปนั่งพักก่อน ตามเรามา ทางนี้ ไปพักเติมน้ำก่อนครับ จะว่าไปเนี่ยตัวละครก็เริ่มจะหิวน้ำแล้วเหมือนกัน สัมผัสได้ถึงเสียงที่ฮือฮักฮือฮัก หิวหิวหิว เรารีบวิ่งดีกว่าปะ แหล่งน้ำธรรมชาติ น้ำแบบนี้เนี่ยเราต้องต้มก่อนกินนะครับ ถ้าไม่ต้มเนี่ยอาจจะมีแบคทีเรียก็ได้ เอ่อ เอ้ย เธอ เธอ ด้านหน้าเหมือนมีซอมบี้นะ ใช่ครับ ซอมบี้ อ๋อ เป็นแคมป์ด้วย ซอมบี้สามตัว นั่น เพื่อนเรายิงแตกไปแล้ว สุดยอดเธอ เอาให้จบ เยี่ยม อีกตัวหนึ่ง เอาให้โดนนะ อ่ะ เราตาย <laughs> เรายิงตายแล้ว ตามมา โห แล้วซอมบี้อยู่ในแหล่งน้ำแบบนี้เนี่ย เรากินน้ำนี้ไม่ได้เลยครับ แบคทีเรียคงเยอะ อ๋อ นี่ไง มันมาลุมกินโต๊ะ คนเอาชีวิตรอดอยู่นี่หว่าเนี่ย เหลือแต่ซากโครงกระดูกครับ กองเลือดกระเซ็นเลย โอ้โห น่าสงสารเขามากเลยอะ เยอะมากๆ เจอรถหนึ่งคันด้วย คงจะเป็นแคมป์ไฟของเขาอะนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา เอ่อ ลองใช้รถก่อนแล้วกัน ว่ายังใช้ได้หรือเปล่า คันนี้ อ่ะ ขึ้นมา เอาเลยครับ สตาร์ท เออ ได้ได้ เอาเธอยิงเฉย <laughs> ยิงไหมอะ เธอขึ้นมาเร็วๆเข้า เดี๋ยวถอยหลังก่อนแล้วกัน มันอาจจะอืดๆหน่อยนะ อ่ะ อ่า เยี่ยม ไป เราจะมุ่งหน้า ด้วยรถคันนี้ สภาพรถก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ ตรงยาวๆไปเลยก็แล้วกันวะ เอาละเราเจอสัญญาณควันไฟแล้วด้านขวามือเรานี่เองถ้าเราตามควันไฟไปเนี่ยก็น่าจะถึงเป้าหมายของเราภารกิจของเราในวันนี้ ไป ดูซิว่าที่ฮอตกเนี่ยจะมีอะไรบ้างฮอตกคงจะอยู่โอ้โหเริ่มเจอบ้านคนว่ะนั่นไง แจ็คพอตครับฮอตกตรงหมู่บ้านนี่นี่เองนี่คือหมู่บ้านที่เราจะมาพอดีเลยนะครับเช็คแผนที่ใช่ไหม ใช่ครับใช่เลยนี่แหละ เอาแล้วไงล่ะคุณผู้ชมเพื่อความปลอดภัยของชีวิตเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลงจากมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วกันนะครับเราไม่ทราบหรอกว่าในหมู่บ้านนี้มีอะไรบ้างนอกจากซอมบี้ ชัวร์ๆก็ซอมบี้นะครับ แล้วพวกโจรเจออะไรเงี้ยจะมีหรือเปล่าเอ่ย ด้านหน้ามีกลุ่มซอมบี้อยู่ด้วย งั้นเอาเป็นว่า เราจะเลี่ยงการปะทะไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเราปึ้งปังตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะมีกลุ่มอื่น มาซ้ำเติมเราก็เป็นไปได้นะ พยายามออกห่างซอมบี้เอาไว้ จริงเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เออเธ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 อหันมาหาเราหน่อยดิเธอมีปืนพกไหมลองขยักหน้าดิไม่มีก็ใส่หน้า มีไหม ไม่มีเหรออ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเรายิงเองก็ได้ เรามีปืนพกอยู่ โอเคเธอเธอเดี๋ยวฟังแผนการก่อนแล้วกันนะแผนการของเราคือเราต้องไปยังบ้านเป้าหมายบ้านเป้าหมายที่นี้หมายความว่าจะต้องหาบ้านที่คิดว่ามีอาหารเยอะที่สุดอย่างเช่นพวกร้านขายของชำร่วยร้านอาหารอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าจุดนั้นเนี่ยเราเข้าไปปุ๊บมันก็มีโอกาสได้เสบียงอาหารเลย อืมการที่เราไป รูทหรือว่ารื้อบ้านอื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะเจออาหารนะ แต่มันก็เสี่ยงแล้วก็เสียเวลาเกินไปนะเอาเป็นว่าพยายามหาร้านอาหารแล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วกันนะครับ มาเธอตามเรามา เดี๋ยวเราพยายามหาทางให้เธอก่อนแล้วกัน ต้องคอยระแวดระวังด้วยครับ โอ้โหคุณผู้ชม ไม่ค่อยโอเคว่ะด้านหน้ามีโบสถ์อยู่ด้วย มีโบสถ์ บนโบสถ์เหมือนจะมีกระสอบทรายเนี่ยเป็นบังเกอร์เออก็มานะสร้างเหลือเกิน โอเคมีซอมบี้มาทางนี้อ่ะเราเจอฮอตกเลยครับนั่นไง จุดฮอตกต้องลองไปเช็คดูว่าฮอตกมีอะไรเอ้ยซอมบี้มาข้างหลังเธอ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 อย่าเพิ่งยิงนะ ตามมาก่อน ซอมบี้ค่อนข้างเยอะนะครับ มันได้กลิ่นเนื้อสดอย่างเราไงล่ะ มันก็เลยมาทางนี้ เรารีบวิ่งดีกว่า รีบเข้าฮอตกก่อน โอเคนี่ก็เริ่มเย็นเต็มที่แล้วนะครับเนี่ยบรรยากาศมันเริ่มจะแบบจะเปลี่ยนเปลี่ยนไป ผมพยายามหาทางเข้านะครับ บ้านแบบนี้ เดี๋ยวลองเช็คสักหลังสองหลังก่อนละกันเผื่อมีของอะไรเกิดขึ้น เช็คบ้านเช็คบ้าน ประตูเปิดสิป๊าบ อ๋อโอ้ยเราเจอเสื้อผ้าในบ้านหลังนี้ เราช่างมาแล้วกัน ไปไปไปเข้าเลยเธอ อ่าเจอกระเป๋าแต่กระเป๋าของเราเนี่ยเอ่อใหญ่กว่างั้นเราจะไม่เก็บครับ ปล่อยเลย อันนี้เปิดได้ไหมได้อยู่ บ้านไม่มีอะไร เปิดประตูเปิดประตูเราเปิดเอง เอาละ บ้านนี้ค่อนข้างเคลียร์ครับ มันเป็นบ้านแต่ประตูนี้เหมือนว่าจะเปิดไม่ได้เอาได้ได้ได้ ห้องน้ำเหรอเนี่ย โหบ้านนี้ค่อนข้างแย่หน่อยครับ เข้าทางเดียวออกทางเดียว <laughs> โอ้โหนี่คือแบบว่าบ้านปิดตายเลยเนี่ย เอาออกมา ซอมบี้มันขวางทางเราเกินไปแล้วว่ะ ต้องยิงอ่ะ ตาย แตก ไม่อยากยิงนะแต่ก็ต้องยิงกระสุนปืนพกจำกัดด้วยนะครับ อ่ะมาเธอตามเรามา เจอแหล่งน้ำ แหล่งน้ำ ต้องค่อยๆมีรั้วว่ะข้ามไม่ได้ต้องหาทางอ้อม อืมนี่ไงได้อยู่ ได้ไหมเธอ เธอข้ามได้ไหม อ๋อ <laughs> อยู่นี่แล้ว โถ่เอ้ยหาตั้งนาน เอาละฮอตกด้านหน้าเรานี่เองอะเธอเหมือนไม่มีใครรอดชีวิตนะเดี๋ยวเราค่อยแวะตรงฮอตกตอนขากลับเอ้ยเสียงปืน ได้ยินปะ โอ้เสียงปืนอย่างชัดเลยว่ะ เดี๋ยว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  เราค่อยว่ากันจุดฮอตกอะนั่นนั่นเสียงปืนฮะ เฮ้ย มีกลุ่มอื่นนอกจากเราอะคุณผู้ชม โอ้โหยิงกันกราวเลยครับ ยิงซอมบี้อยู่หรือมั้งเฮ้ยงั้นเอางี้ จุดฮอตกอะเป็นการเช็คขากลับของเราแล้วกันแต่ตอนเนี้ยต้องรีบหาอาหารก่อน เสียงปืนดังลั่นต่อเนื่องมากอะ เท่าที่เดินมานี่ร้านอาหารยังไม่เจอเลยครับพวกร้านอาหารใหญ่ๆอะไรเงี้ย ซอมบี้อีกแล้วเหรอ เป็นฝูงเลยว่ะ อ๋อนี่ไงเธอเธอเจอ เราเจอร้านอาหารแล้ว นี่เป็นโกดังเก็บสินค้าเลยเนี่ยเอ้ยนี่ทหาร เออโอ้ทหารคนนี้น่าจะรอดชีวิตมาจากเหตุฮอตกนะเนี่ย แล้วก็แบบเอากระเสือกกระสนชีวิตตัวเองมานะครับอ๋อนี่ไงเขายิงกับกลุ่มคนนี้อยู่ โอ้โหทหารคนเดียวเก็บไปสามศพเลยว่ะ กระเป๋าเราเล็กไปนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระเป๋าก่อนเธอ ไอ้ซอมบี้เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนกระเป๋าแป๊บนึงนะมีปืนใหม่ด้วยเหรอเยี่ยมครับผมจะเอากระเป๋านี้ <laughs> ฮึบเอาแล้วเธอได้กระเป๋าละเดี๋ยวเราเข้าร้านอาหารแล้วก็แล้วกันอยู่จุดนี้นานๆไม่ค่อยดีเผื่อซอมบี้มาไว รีบหาอาหารรีบไปดีกว่านี่ร้านอาหารประตูปิดอยู่ด้วยเปิดสิ ว้าว โอ้โห อาหารเพียบ รออะไรอะเธอหยิบดิโอ้โห จ้วงให้ไวฮะนี่แหละจะต่อชีวิตคนในหมู่บ้านอย่างน้อยเนี่ยก็อีกสักประมาณ สองสาม อาทิตย์หรอวะ ไม่ก็เดือนหนึ่งไปเลยข้าวครับอาหารทหารเอาเอากด <laughs> เติมกระสุนเฉยโตโตโตหยิบเบคอน หยิบข้าวผมว่าเราใช้เวลาในการอยู่นี่นานแน่นอนเลยครับเพราะว่าอาหารเยอะแบบนี้นะยาวๆไปฮะเก็บ อะไรครับเช็คแป๊บว่ามีอะไรอยู่หลังร้านบ้างหรือเปล่า หลังร้านเผื่อมีพวกซอมบี้มันพุ่งมาอย่างเงี้ย มีไหม เอ่อค่อนข้างจะเคลียร์หลังร้านเคลียร์เอ้ามีปืนด้วยคุณผู้ชม นี่ปืน drop ครับ ว้าว เฮ้ยซอมบี้มา เอาเอา ยิงยิงยิงเธอยิงทียิงซอมบี้ที โอ้ย เสียงปืนลั่นแบบนี้อาจจะมีข้าศึกมาก็ได้นะพวกโจรๆอย่างเงี้ย แต่ก็ยิงไปแล้วช่างมันครับจะไม่ต้องยิงอะนะเหตุการณ์มันบังคับให้เรายิงอะ <laughs> เอ่อพวกโจร ที่ปะทะกับทหารแน่ๆเลยครับกระเสือกกระสนมาตายตรงจุดนี้นะเลือดนองเลยเดี๋ยวเราเก็บอาหารในร้านนี้ก่อนละกันแล้วก็รีบไปเช็คฮอตกครับจะได้ออกจากเมืองนี้ไวๆนะกลับบ้านกันดีกว่าเราฟาร์มของกันมาสักพักแล้วนะครับตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปฮะเราฟาร์มมาสักพักใหญ่ๆจริงครับฝนตกหมอกลงครับงานนี้ไป ได้เวลาที่เราเนี่ยจะต้องไปแล้วไปเช็คเฮลิคอปเตอร์ มาก่อนกลับเราทิ้งทวนหน่อยแล้วกัน ยิงแหลกเลย ฝ่าซอมบี้ โอ้โหคุณผู้ชม มาเป็นพรวนเลย ข้ามมาเลยเธอ จัดต้องอัดให้หมดแม็กอะ reload เราต้องเคลื่อนที่ไปยิงไปเรื่อยๆฮะ เธอยิงมาเลยเธอ สู้มันเออ เยี่ยมเยี่ยม รู้สึกว่ามันคงจะมากันเรื่อยๆเนี่ยคุณผู้ชม ท่าทีเหมือนจะไม่ค่อยหมดเท่าไหร่นะ แต่บรรยากาศอย่างนี้กับซอมบี้มาอย่างนี้เนี่ยเริ่มเสียวขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ เธอเป็นไงบ้าง โอเคไหมเนี่ย ตามฉันมา ข้างหน้ามีซอมบี้ อะไรครับโอ้โหไฟ ทำไมเป็นสีขาวอย่างนั้นล่ะ ไปเช็คไปเช็ค ขวางข้างเคลียร์นะเธอเข้าไปเช็คก่อนเลยด้านหน้าเฮลิคอปเตอร์ มีซอมบี้ อุ้ยโอ้โหถึงมันจะนอนหมอบมาเหรอเนี่ย ไอ้บ้า มาเช็คเช็คเช็คเธอเช็คกล่องดิ ไปที่กล่องไปที่กล่องเช็คกล่องเลย ไม่ใช่กล่องนี้ <laughs> กล่องนี้กล่องทหารเช็คไปเดี๋ยวเราคุ้มกันให้ คุ้มกันให้ เช็คไปก่อน อุ้ยเธอ ข่าวร้าย มีกลุ่มอะไรมาข้างหน้าวะน่ะ
ทีมอัลฟาเช็คหอตกและตรวจสอบพื้นที่โดยรอบทีมบาโวรักษาตำแหน่งนั้นไว้
โอ้โหมันยิงใส่เราก่อนเลยว่ะเธอเสียงปืนที่เราได้ยินเมื่อกี้นี้อาจจะเป็นฝีมือของมันก็ได้นะซอมบี้ทางซ้าย โอ้โห คุณผู้ชมฮะเราตกอยู่ในสภาวะอะไรวะเนี่ยเธอกันซ้ายทีเดี๋ยวฉันไปทางขวาเอง แล้วในกล่องมีอะไรบ้างวะเนี่ย ซอมบี้มาซ้ายกลุ่มคนไม่หวังดีมาขวา โอ้โหมันเยอะเกินไปอ่ะเราต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนอ่ะเดี๋ยวเช็คกล่องก่อน เธอฝากยิงซอมบี้ด้วยเช็คกล่องในนี้ อ๋อส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าครับเฮ้ยเราเอาไปก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนในหมู่บ้านเราเนี่ยจะได้อัปเกรดไง จากใส่ชุดชาวบ้านธรรมดาก็ใส่ชุดทหารแทนอย่างเงี้ยเออลากเลยครับลากไป เอาไปประมาณนี้ พอละมาโอเคเธอ ต้องไปแล้ววะไปซ้ายแล้วกันขวาไม่โอเคอะขวามีฝ่ายมันนั่นนั่น ไปขวาเจออย่างเงี้ย ตามมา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 ซอมบี้ ออกห่างใจพวกกลุ่มเสื้อเหลืองก่อนดีกว่า ไม่รู้พวกมันมีจุดประสงค์อะไรเหมือนกันนะแต่คือเราอยู่ต่อเนี่ยมันเสี่ยงเกินไปอ่ะไม่อยากเสี่ยงไม่อยากตายครับเสียดายของไปดีกว่า ออกจากหมู่บ้านวิ่งเลยวิ่งเลยไปที่โบสถ์ก่อนแล้วกัน โบสถ์ทางขวามือ ฝนตกหนักมากตอนนี้ หลังตามมาหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เฮ้ยบนโบสถ์บนโบสถ์บนโบสถ์โอ้ย บนยอดโบสถ์เหมือนจะมีคนหรอกคุณผู้ชมฮะ ซุ่มยิงอาจจะเป็นพวกเสื้อเหลืองก็ได้นะมันคงจะครอบงำหมู่บ้านนี้เอาไว้อะ ต้องกำจัดก่อนว่ะ อ่ะเธอเธอข้างหน้ามันมีพวกคนซุ่มยิงอยู่อะตรงหอคอยโบสถ์มั้ง ไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะคุ้มกันให้ละกันเธอวิ่งไปตรงรถเมล์ด้านหน้าที่อยู่หลังกองไม้อะโอเคไหมยักหน้าสิ เอาละนับสามนะเดี๋ยวฉันจะคุ้มกันให้หนึ่ง สองสามไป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 เราเข้าเราเข้าวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย ได้ไหม เยี่ยม มันเหมือนจะตายแล้วมั้ง เอาชัวร์ๆ มาเถอะตามมาเดี๋ยวเรากบดานตรงจุดนี้ก่อนก็แล้วกัน ฉันจะขึ้นไปเช็คศพอ่ะเฮ้ยโอ้โหเธอ เฮ้ย <laughs> เราเจอรถว่ะ ว้าว เราน่าจะเอารถคันนี้หนีได้นะ เธอเฝ้ารถไว้เดี๋ยวฉันเช็คศพแป๊บหนึ่ง เช็คศพแป๊บหนึ่ง ศพ ไม่ใช่อยู่นี่ข้างบนนี้ครับ ขึ้นได้ ดูศพก่อนว่ามันตายจริงหรือเปล่าหรือว่าตายหลอก อ่าตายจริงครับคุณผู้ชมนี่เลย เสื้อเหลืองๆครับมันเป็นกลุ่มคนอะไรไม่แน่ใจเนี่ย ตายซะแล้ว ก็เคลียร์ kill confirm ไป กลับดีกว่าเอารถศัตรูกลับแล้วกันคิดว่าคงจะเป็นรถมันอะนะฮะได้เลยไม่กบดานแล้ว ขึ้นมาเลยเธอ let's go กลับบ้านกันดีกว่า เอาละเยี่ยมมากเธอ ได้เวลาที่เราจะไปกันละ ไปจากนี่กันเถอะ โอ้โหคุณผู้ชมฮะ Leave the village ไปแล้วโว้ย ไม่อยู่แล้ว <laughs> ใครจะอยู่ให้บ้าล่ะ ลาก่อนหมู่บ้านนี้ เหตุการณ์อะไรมันประเดประดังมาหาเราหนักมากๆ ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วกลับบ้านไปรายงานภารกิจส่งของส่งทะเบียนดีกว่า ลาก่อน โอเค เข้าสถานที่ปลอดภัยได้แล้วครับผม หลังจากไปเอาชีวิตไปเสี่ยงอยู่ด้านนอกตั้งนานฮะ ในนี่คือเขตปลอดภัย safe zone สำหรับเราทุกคน เฮ้ยโธ่เดินตัดหน้ารถ บ้าเอ้ย ดู คนดีๆเขาทำกันหรือเปล่าเนี่ย นี่เธอหิวข้าวจน เอา <laughs> สงสัยจะหิวข้าวจนหน้ามืดล้มพับไปเลย <laughs> ไม่น่าเลยเธอ วูบเลย เดี๋ยวก็จอดรถก่อน ไปรายงานที่ผู้ใหญ่บ้านครับ ว่าเราเอาของมาให้แล้ว เราต่อชีวิตให้กับหมู่บ้านนี้แล้ว mission complete ครับวันนี้ เย้ และแล้วการฝ่าดงซอมบี้ไปหาเสบียงอาหารนั้นก็สำเร็จลุล่วงครับ ผ่านครับผม และนี่เลยครับคือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชอบในเกมนี้กันนะครับ ถ้าชอบในเกมนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกมยิงซอมบี้คราวหน้าเนี่ยเราจะไปเจอกับอะไรก็อย่าลืมมารับชมรับฟังด้วยกันนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปนะครับผม